สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า มาจ้ะวันนี้พี่โยจะมารีวิว มะขามแช่อิ่มของน้องแนนนะจ๊ะนี่ หลังจากที่ว่าพี่โยนั่งแกะนั่งปอกแมรี่ล้างกดล้างแข็ง น้องแก้มก็ไปทำมาเลยอันนี้น้องแนนทำขายนะจ๊ะนี่ขายในหมู่บ้านได้แล้วก็ส่งให้กับ FC ที่ว่าสนใจสั่งมาเลยพี่โยก็ส่งไปให้แล้วนะจ๊ะ ก็ ผลตอบรับก็บอกว่าอร่อยนะจ๊ะนี่ วันนี้แต่พี่โยจะลองมาชิมแล้วก็มารีวิวให้ดูว่ามันอร่อยจริงไหมจ๊ะ มา อันนี้เปิดแกะกล่องใหม่เลยนี่อันนี้พี่โยก็ซื้อน้องแนนได้จ้ะนี่ไม่ได้ไปได้กินฟรีเด้ ถึงจะแกะให้ก็ไม่ได้ว่าได้กินฟรีเด้จ้ะนี่ น้องแนนบอกว่าค่าน้ำตาล นี่กล่องนี่50 บาทจ้ะนี่เยอะไปจ้ะนี่ฟักใหญ่ๆดีจ้ะนี่ ให้ไปแบบนี้เลยจะไม่มีด้ามไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะนี่ชั่งครึ่งกิโลเลย โลนึงก็100 บาทอันนี้ครึ่งกิโล50 บาทนะจ๊ะนี่ กล่องใหญ่ๆขนาดนี้เลยจ้ะนี่ มา แต่ว่า โยบอกว่าคิดว่า กินไม่ต้องจิ้มพริกเกลือก็อร่อยจิ้มพริกเกลือก็อร่อยนะจ๊ะแล้วแต่คนชอบ บางคนชอบจิ้มพริกเกลือก็ เอาไปจิ้มพริกเกลือนะจ๊ะ นี่กล่องแน่นๆนี่เลยจ้ะ น้องแก้มเอาไอ้นั่นมาให้ป้าเลยลูก
เอาใจคะ
พริกเกลือ ป้าจะลองจิ้มแบบ กินพริกเกลือก็ไม่จิ้มพริกเกลือนี่ จ้ะ ฝักใหญ่ๆดีเด้อจ้ะ
นี่ค่ะ
สวัสดียัง
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
<laughs> เรื่องโรงเรียนมานะจ๊ะ กินแบบไม่ต้องจิ้มก็ได้หวานอร่อยดีจ้ะ เพราะว่า มี FC ที่ซื้อไป ทักมาบอกพี่โยว่าโอเคผ่านนะจ๊ะ จะผ่านแบบไหนผ่านไปแล้ว <laughs> ผ่านไปแล้วผ่านไปเลยหรือว่า <laughs> ผ่านว่าอร่อยก็ไม่รู้นะจ๊ะ FC บอกผ่านป่ะผ่านก็คือพี่โยก็เลยไม่รู้ว่า ผ่านแบบผ่านไปเลยไม่กลับมาซื้อใหม่อีกอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ <laughs> พี่โยก็แต้วเล่นไปด้วยจ้ะนี่พูดกันสนุกสนานไปนะจ๊ะ จิ้มพริกเกลือก็รสชาติอีกแบบนึงเดี๋ยวพี่โยจิ้ม มันก็จะได้ความเผ็ด เพิ่มขึ้นมานะจ๊ะนี่ น้องแนนก็นอนสบายใจเฉยแล้วมันนี่เลิกงานไป
สวัสดีจ้า ตัดไก่บ้านเลยเลิกไววันนี้
อันนี้ตัดอ้อยไก่บ้านเลยเลิกไวจ้ะมาทันพี่โยเลิกงานมาก่อนพี่โยอีกจ้ะนี่พี่โยยังมาหลังอีก โยก็เลยจะพามา รีวิวมะขามแช่อิ่มของน้องแนนนะจ๊ะ แซ่บ กินแบบไม่ต้อง พี่โยอยู่ไกลถนนหน่อยนะจ๊ะเสียงรถก็เลยดัง เวลาส่งไปก็แบบนี้เลยจ้ะไม่มีน้ำไม่มีอะไรไม่ได้ชั่งน้ำชั่งอะไรชั่งแบบเนื้อสดๆนี่เลยไปแล้วจ้ะ ในหมู่บ้านก็ขายดีด้วยจ้ะนี่50 บาทนี่ถือว่าคุ้ม แต่ว่าถ้าให้พี่โยส่งไปให้ก็เหมือนต้องออกค่าส่งเองนะจ๊ะ ว่าพี่โยไม่รู้จะตั้ง ค่าส่งเท่าไรต้องบวกเพิ่มเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เพราะว่า พี่โยลอง ส่งไปประมาณ2 โล ค่าส่ง ตกอยู่ประมาณ65 บาท2 โลนะจ๊ะ ที่ว่าชั่งแล้วหรือว่าไม่รู้ว่าเขาเอาตามน้ำหนักหรือเอาระยะทาง ประมาณ65 บาท ทีนี้ เผื่อพี่โยมาตั้งราคา มันก็เท่ากับว่าโลนึงก็แค่ประมาณ30 กว่าบาทถ้า2 โลมันถึงจะ65นะจ๊ะ แสดงว่า ถ้างานพี่โย ไม่แน่ใจคิดถูกไหมถ้าตั้งราคาขายก็ตีไปประมาณ โลละ150อะไรได้ไหมรวมค่าขนส่งอะไรอย่างเงี้ยจ้ะแต่ว่าอันนี้ พี่โยไม่ได้รวมด้วยจ้ะคือ ถ้า สั่งมาโลนึงก็อาจจะ แต่ว่าตอนส่งไปนี่โลนึง มันก็มี50 บาทแต่มันเป็นพี่โยก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะระยะทางหรือว่าน้ำหนัก2 กิโลน่ะ65แต่ว่าโลเดียว50 บาท พี่โยก็เลยสงสัยเป็นระยะทางเพราะว่าคนที่ส่งโลเดียวนี่จะอยู่ไกลกว่าเขานะจ๊ะไกลกว่าคนที่สั่ง เยอะก็เลยลองคิดมานั่งคิดว่าน่าจะเป็นระยะทางน้ำหนักก็ไม่น่าจะเกี่ยวเท่าไหร่นะจ๊ะ หรืออาจจะเกี่ยวก็ คำนวณด้วยอะไรพี่โยก็ไม่รู้ว่าเขาคำนวณแบบไหนก็ล้านตรงเขานะจ๊ะ เนี่ย พี่โยกับน้องแนนก็เลยไม่กล้าคิดว่า จะขายราคาเท่าไรพร้อมส่งอะไรเงี้ยคือก็เลยให้คิดว่า ตั้งราคาตายตัวคือตั้งราคาของมะขามที่ทำคือ100 กิโลละ100นะจ๊ะ แล้วก็ ให้ FC ที่ว่าซื้อไปนะ <laughs> เอาค่าขนส่งเองก็จะ พี่โยไม่รู้จริงๆว่าจะต้องตั้งเท่าไรถึงจะได้แบบว่ากำไรหรืออะไรเงี้ยจ้ะ นี่ก็ให้น้องแนนคิดเอาแต่กำไรค่าทำอ่ะ มันจะมี ออกเปรี้ยวๆหวานๆมันก็เป็นกับว่าหวานเลยนะจ๊ะ แต่พี่โยว่า ถ้าจิ้มกับพริกเกลือจะพอดีเพราะมันมีความเผ็ดของพริกเกลือแล้วก็มีความเค็มของพริกเกลือมาตัดได้ ตัดกับความเปรี้ยวความนั่นความหวานได้ จิ้มพริกเกลือจะอร่อย ถ้าทำพริกเกลืออร่อยนะจ๊ะ50 บาทแล้วพี่โยจะลองนับว่าได้จักฟักนะจ๊ะ อันพี่โยกินนี่ ฟักหนึ่งแล้วก็กินอันไปเต็นหน่อยไปแล้วฟักหนึ่งนะจ๊ะ2 3 4 5 6ประมาณ6ฟักครึ่งกิโล
จะเห็นได้ไงเราก็เดินมาถึงนี่แล้วเจ้าอีปอน
ประมาณ6ฟักครึ่งกิโล เดี๋ยวแมรี่ก็ไปงานขาวดำกลับมานะจ๊ะ
รองเท้าขาดไปแล้ว รองเท้าขาด
มาเด้อมากินมะขามกับพี่โยนะจ๊ะ
รองเท้าใคร อืม
แมรี่ก็ไปงานขาวดำเพิ่งกลับมา
<laughs>
กินไหมแม่
ของเจ้านี่ก็นี่
ของน้องแนน
สวัสดีค่ะ
แมรี่มากินมะขามดาให้แมรี่รีวิว มะขามให้ FC ดูด้วยว่าที่แกะทำกันน่ะนั่งแกะนั่งอะไรกันเป็นยังไงถึง
<laughs>
ทำรสชาติเป็นยังไงถึงเนาะ
เดี๋ยวชิมดูก่อนว่าผ่านไหม ผ่านอยู่ผ่านอยู่
ผ่านไปไหนอีกเนาะนี่เพิ่งบอก FC ไปว่า FC โทรมาบอกว่าผ่านไปเลยว่าจะก็ผ่านไปไหนนี่แมรี่ก็ผ่านไปแก
<laughs> ผ่านมาโคราช
ผ่านแล้วผ่านเลย
รสชาติโอเคจ้ะ
ผ่านแล้วผ่านเลยไม่แวะมาซื้อใช่ไหม
<laughs>
แต่จิ้มน้ำพริกเกลืออร่อยนะ
อร่อย
แต่มันยังมีเหยื่อมีใยอยู่ด้วยจ้ะนี่ เป็นเหยื่อที่ว่าเส้นน้อยๆที่ว่าเราไม่ได้ดึงออก
เฮ้คนนี่แม่เอ้ย
คุณพี่พลนะคุณพี่ปนว่าจะให้ไปส่งให้วันเสาร์ว่างไปส่งให้เลยนะ ว่าคนละโล
น่ะแม่เอาจงไว้ที่ดองนี่นะ จัดควักดู
แมรี่อร่อยแซ่บเดี๋ยวเลย
<laughs>
งานขาวดำกับคนร้ายนะจ๊ะ เ
เป็นพันสองพันมั้ง
ป็นคนหลักของคนในหมู่ในอำเภอหนองบุญมากเลยนะจ๊ะไม่ใช่เฉพาะในหมู่บ้านพี่โย
แล้วก็ตัวไหนตัวไหนมาเต็ม คนหล่นไหนหล่นหนึ่งเลย
พี่แกเป็นพยาบาลจ้ะก็เลยเตี๋ยก็เลยแต่ว่าแบบว่าแกนิสัยดีนะจ๊ะไปทางไหนใครก็รักเนาะคนมาเต็ม ยังไม่ดีว่าคนเป็นพัน
ประวัติศาสตร์เลยน่ะ
ก็ขนาดเวลาสวดเจ้าภาพยังเป็นพอจะ20เจ้าภาพ
คนนั้นเลย
30 คืนนะ
ครับ
30เจ้าภาพทุกคืน
เอามาให้ชิมหรือมาให้ตื่นนี่
อันนี้ขอสื่อไง <laughs> เป็นกล่อง
<laughs> นายยอมให้ปีดังนี้
ได้กินแล้วไอ้ปีไปกล่องหนึ่งเลยแล้วตอนนั้น มันทำอันเหล็ก
ตอนนี้กำลังเป็นเงินเป็นทอง
มาจ้ะมากินกันได้อเนี่ย
อาบน้ำในอ่างก็ยังเย็น
ครึ่งกิโล โยนับให้ดูว่าประมาณ6 ฟักนั่นแหละจ้ะ
ยังไอ้เย่ไอ้ยังมาวะ อันตรงอ่ะต่อเข้ามาอย่ามาซุ่มตรงนั้นเนาะ เนี่ยจะชื่ออ่ะ
เอาเปิดเข้าตุ้มนะ
พี่น้องก็อยู่เหรียญเนาะ นักกินนั่นบ้านก็อยู่ตรงนั้นบ้านกวน
ใครก็พูดถึงเต็มเนาะเขาลงเฟซเต็มน่ะ
โอ้ยเขากดไทยให้ไหลให้ดูเลยเด่นน่ะ คนมากจริง
ขนาดว่า200-300ยังว่าหลาย
ๆนั่นดิ2,000
อันนี้เป็น
อาจจะถึง
1,000 2,000เต็มลานบัตรนะจ๊ะ
เจนนุ่ง รถส่งให้มาจอดก็โรงเรียนน่ะ
แล้วก็เดินไปเอา
เดินเนาะ
หลุดมาไหล
<laughs> นึกคุณจะมาเมียถึงบ้านแล้ว
<laughs> วันนั้นจะก็เป็นไอเห็นไปหาหมออยู่
นี่นะ
ไปทางผัวเมียแต่ว่าเมียคนพาไป
เดี๋ยวจะไปอุ่นอยากกินมันฮึแค่จะกินแดงกันนั่นแดงแต่จะเป็น หัวเนาะ กินไม่แน่ไม่หัว
เนี่ยจ้ะ รสชาติแซ่บๆกินเล่นๆไปกินมาก็จะหมดกล่องเลย เหลืออยู่2-3 ฟัก
ไม่กล้ากินมากก็ได้เดี๋ยวซึ่งจะเห่าอีก
<laughs> ช่วงนี้ยัง มีอาการไออยู่เลยยังไม่ค่อยกล้า กินอะไรที่มันหวานๆเชื่อมๆเท่าไรนะจ๊ะ แซ่บ แล้วพี่โยก็อุ่นใจเลยจ้ะที่ว่า FC ที่ว่าซื้อไปนั่น บอกว่าอร่อยชอบจ้ะ
เป็นลูกสาวเมลี่ทำเสียชื่อไม่ได้เด้เมลี่นี่แต่ก่อนก็ดองมะขามนี่แหละจะขาย ตั้งแต่คืนมะขามเป็นน่ะจะคืนดองขายตลอดเลย
ไม่ได้ให้แมรี่ไปหรือฝืนความหลังเนาะขึ้นมะขามนะจ๊ะ
<laughs> ขนาดไม่ขึ้นก็ยัง ลื่นเอวหมอที่เคล็ดเดียว ไปลื่นลมเอวเคล็ดที่นึงเนี่ย ถ้าขึ้นมะขามก็สงสัยแหละ
ว่าสมัยแต่ก่อนแมรี่ก็คืนตอนเป็นสาว พี่โยยังขึ้นต้นไม้เก่งนะจ๊ะ
ตอนทองน้องโยนี่แมลี่ตะปีนต้นผักหวานเลยแหละจ้ะ
กินแล้วก็อร่อยไม่อยากบาง แซ่บจ้ะ
ต้องไป นั่นก็ไปครัว ต้องครัว
เอาจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะพี่โยก็มารีวิวมะขามแช่อิ่มของน้องแนนด้วยจ้ะนี่ เหลืออยู่2 ฟัก เสียดายมันชอบเป็นเหยื่ออย่างจ้ะพี่โยแกะออกไม่หมด มันก็เลยทำให้มีเหยื่อมี ใยเหลืออยู่ แซ่บจ้ะ พี่โยไม่ได้โกหกดิ ถ้าไม่เชื่อต้องลองสั่งไปกินดูด้วยจ้า เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พี่โยรัก <laughs> พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้า
แดง